จังหวะนี้แทงมายกมาลูกนี้โคกนิ่มนิ่ม มาอีกจังหวะหนึ่งเอโตปาดมาที่จูดเบลลิงแฮม มาอีกจังหวะหนึ่งแทง1 2โอ้โหโล่งๆปาดมาลูกนี้แรดฟอร์ดเข้าขวานิ่มนิ่ม MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาพบกับแผนลับ 100% อีกแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 3 ของผมแล้วนะ ถ้าใครยังไม่เคยดู 2 EP แรกก็ไปดูย้อนหลังได้นะทุกคนนะก็กดเลื่อนเข้าไปหน้าช่องได้เลยนะ มันก็ลงไปยังไม่นานมาก ก็สามารถไปดูได้นะ ถ้าใครยังหาแผนเล่นไม่ได้นะ ก็แผนนี้ก็จะเป็นแผนวันนี้ก็จะเป็นอีกแผนหนึ่งนะที่ใครหลายคนอาจยังไม่เคยเล่นนะ แล้วก็ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยแผนแบบนี้นะก็มาดูกันเลยครับว่าจะเป็นแผนแบบไหน แล้วก็เป็นทีมของอะไรนะ อันดับแรกก็ กดไปที่ Base Team Setting กดตามผมได้เลยนะ แล้วก็ให้เราเลือกไปที่ยุโรป เลื่อนลงมานิดนึง มันจะอยู่ใต้อิตาลีนะ ใต้ลีกอิตาลีแล้วให้เราเลื่อนลงมา ทุกคนจะเห็นทีมนี้ 1919 นะ ก็กดตกลงไป แล้วก็ back กลับมา ก็ให้เรากด Change Formation แล้วก็ Default ไป เราก็จะได้แผนนี้ออกมาเลย เป็นแผน 4-3-1-2 นะ แล้วก็ผมจะเล่นเป็นสไตล์quick counter ด้วยนะ ก็นี่แหละทุกคนวันนี้นะ ก็จะเป็นแผนนี้นะ ถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็สามารถเอาไปเล่นได้นะ ถ้าดูคลิปนี้จบนะ ก็มาดูกันเลยครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าแผนนี้บวกกับ quick counter นั้นจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ มาดูกันว่าทีมผมจะชนะเขาหรือเปล่านะ ก็ไปลุยกันเลย จังหวะนี้กดหลอดแดงเพิ่มหลอดหนึ่งนะ ไว้บุกเขาไม่ต้องตั้งรับนะเกมนี้นะของเรานะ ไป อันดับแรกมาที่แบ็คแฮมเลยลูกนี้เข้าเลยหรือเปล่า เกือบแล้ว มาต่อที่เขาจะสวนแล้ว ไปแล้วสเตอร์ลิงยึกหนึ่งครั้งปาดเข้ากลางมา ยังไม่ได้ทีมผมยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้ครองบอลเลย เขาเล่นดีอยู่นะ เขาครองบอลเป็นอยู่นะทุกคน ก็มา เดี๋ยวเจอผมครองบอลคืนบ้าง ดูยึกยัก 1 2 ไป
Hacía falta un pase demasiado preciso para pasar por ahí, era difícil.
ให้มาโรดี้1 คืนมาวันทู หาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเติมจูดออกมาไม่ผ่านเอายังได้อยู่แทงมาลูกนี้ยกมาโค้งลูกนี้นิ่มนิ่ม โอ้โห นำไปแล้วไวมากนะทุกคนนะเกมนี้นะ1-0ไปแล้วนะ ก็ถือว่า 12 นาทีก็ถือว่าเร็วอยู่นะ แต่ถ้าให้เร็วจริงๆก็เฉียบปุ๊บแล้วยิงมาก
Esa es la manera de cabecear, con decisión y agresividad.
ยิงเลยนั่นก็คือเร็วมากๆแต่ว่ามันจะไม่สนุกนะถ้าเฉียบปุ๊บแล้วยิงเลย แต่ถ้าเล่นต่อบอลไปแบบนี้
Salieron a comerse al rival, pero tranquilos, que todavía queda mucho por jugar.
เอโต้แทงมา ไม่ผ่าน ไปแล้วเขาเปิดออกมา
Era un contragolpe soñado.
โขกไว้หนึ่งที ยังได้อยู่
Tenía opciones de sobra para elegir,
เกือบหลุดแล้วเมื่อกี้ ได้อยู่มา
pero se equivocó de manera increíble,
1 2 1 2มาที่แบ็คแฮมยึกเข้าขวายิงลูกนี้นิ่มนิ่ม
casi con displicencia.
โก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  โอ้โห ลูกนี้ ตัดเข้าขวาแล้วยิงสวยมาก นำไปแล้ว2-0นะ ก็ ไป ให้เขาบุกบ้าง เขาก็ไม่ผ่านอยู่ดีแล้วก็ครองบอลไปแบบนี้ 1 2 ได้อยู่
Son muy difíciles estos remates para el arquero, ¿eh?
เข้า
No tienen una visión clara
โดนชนเข้าข้างหลัง ยังดักได้อยู่แทงขึ้นมา
del momento del impacto y eso limita su capacidad de reaccionar.
ไปแล้ว หาช่องไป
Además, la pelota pasó por un hueco
ไม่ผ่านอยู่ดียังได้อยู่แบ็คแฮมแบ็คแฮมปาดออกมา
imposible.
1 2 อยู่ที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมล็อก เข้าขวา
Son muy superiores en este tramo del partido.
ปั่นโค้ ง
Si aprovechan este momento,
เซฟไม่ได้เฉย เลยลูกนี้
pueden seguir lastimando al rival.
ขอกลับขึ้นมายกมาอีกหนึ่งทีโค้งอีกเซฟอีกโอ้โห เซฟอะไรนักหนาแต่ยังได้อยู่แบ็คแฮมเข้าขวา ติดบล็อกลูกนี้ เกือบหายนะทุกคน เกือบได้ประตูที่ 3แล้วเมื่อกี้นี้แบ็คแฮม
Defendido, puro reflejo.
ก็ไม่เป็นไร เป็นเตะมุมของเรา
Buscará el corazón del área, seguramente.
ก็ใส่ก้อยไปเลย ลูกนี้โค้งโค้ง
Hay jugadores con buena altura.
โค้งไม่โดน แต่ยังได้อยู่โอ้โหโดนชนเขาสวนแล้วไป แล้ว
Quedaron muy expuestos atrás.
แทงออกมาที่มูดิตหรือเปล่า มูดิตล็อกหนึ่งทีปาดมาให้เพื่อนมาลูกนี้1 2ยิงโอ้โหไม่ยิงเขาปาดนะเมื่อกี้นี้ ก็ไม่ได้ยิงเลยเสียโอกาสเลยนะเขาเมื่อกี้ถ้าเขายิงก็อาจจะได้ลุ้นนะแต่ว่าจังหวะนี้เขามาแล้วยึกยักหน้าประตูเสร็จผมไปแล้วโรดี้ปาดมาหนึ่งครั้ง กระชากมาเข้ากลาง ช้าเกินไป
Intercepta y se queda con la pelota.
เขาจะ สวนแล้วก็ยังได้
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
อยู่โอ้โหเห็นไหมทุกคนแผนนี้มันแน่นอยู่นะเวลารับนะ ดูนะ
Distribuye por el costado derecho.
เวลาเรารับ 4-5 ตัว 5 ตัวพอดีเวลา
La defensa está haciendo un escollo imposible.
รับนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแผนนี้นะ ถ้า
Qué bien habían armado el contragolpe,
ใครชอบต่อบอลก็เอาไปเล่น ได้นะแผนนี้นะแบบต่อบอล
pero qué bien.
1-2 นะ
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
ไม่ใช่ต่อบอลแล้วออกข้าง นะ ก็นี่ก็ออกข้างได้บางครั้ง นะ
La filtra la carrera.
ติด แต่ยัง
Cuando el reloj marca 45 minutos, se ha terminado este primer tiempo, final de la primera parte.
หมดเวลาก่อน ก็ครึ่งแรกก็นำไป แล้ว 2 ประตู ต่อ 0 นะ
¿Qué opinión te merece esta primera parte, Diego Latorre?
ก็ เขายังไม่ได้ยิงประตู ผมเลยนะ โอกาสศูนย์เลยนะเมื่อกี้
Esa ráfaga de goles le alcanzó para conseguir una ventaja cómoda y controlar el primer tiempo.
นี้ ว่าอยู่ ทำไม แบ็ค แฮมไม่มีประโยชน์เลยเอา
Mientras se mantengan así,
ไปไว้ ด้านซ้าย นะ
no van a tener problemas para cerrar el partido.
ก็เลยไม่ได้ คอร์สเลยเมื่อกี้
El marcador es 2-0 y a pesar del dominio todo puede cambiar en la segunda parte.
ก็มา ดูครึ่งหลังกันต่อ ครึ่งหลัง ก็ อาจจะ ไม่มีปัญหาอะไรนะก็ครองบอลไป
Acomódense en el sillón y no se muevan de allí, porque el segundo tiempo ya está en marcha.
หาช่อง ไป ถ้าเขา ไม่บีบก็ คอย หมุนหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็หาช่องเจาะเข้าไปเรื่อยๆ
Van Dijk.
แบบนี้ ปึ๊บยกมาหนึ่งแล้วก็เบิ้ลกลับหนึ่ง
Férrea defensa, impenetrable.
สองมาที่เอโต้
Eto.
เอโต้ช้าแต่ยังได้อยู่โอ้โหเขา
Demasiados pases interceptados, por errores propios,
แทงไปแล้วโอ้โหลูกนี้หลุดหรือเปล่า
pero también por mérito del rival.
ยังชนไว้ได้อยู่นะเมื่อกี้ นี้ถ้าไม่มี
Ah, cómo se salvaron esta, ¿eh?
รูดิเกอร์นี่หายแน่นอน
No se puede creer.
ยกมาเบาเกินไป โดนแน่ๆ
Más allá de la excelente salvada,
ลูกนี้โดนแน่ๆ
es preocupante la debilidad defensiva, ¿eh?
แทงมาลูกนี้ชนไว้อีก เกือบแล้ว
Una tibieza imperdonable.
ยังได้อยู่ เขายังกดผมอยู่แทงมาลูกนี้
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
ดักได้อีก เป็นเกมสวนของผมบ้างไปแล้วหนึ่ง
Hizo todo lo contrario.
ยึกยักหาเพื่อน
Rashford.
แรดฟอร์ดใช้ท่าอะไรไม่รู้แต่ยัง
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
ได้อยู่ หนึ่ง
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
สอง ไปสาม เพราะบอลหาช่องเพื่อนไม่วิ่งก็ให้ไป
manera.
เขาดักได้
Está atento y corta. Sí, excelente anticipo.
แต่เขาจะสวนแล้วลูกนี้ ก็เสร็จผมอยู่ดี
Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe.
ไป เราสวนบ้าง ม้วนม้วนมาโอ้โห
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
งงเลยเจอลูกม้วนเมื่อกี้นี้มง ทีมเขางงเลยแต่ยังได้อยู่
una clara, clara posibilidad de gol.
หมาลูกนี้แหละทุกคนหนึ่งแล้วก็โยกมาก็โขกลูกนี้ก็เหนือคาดสิครับ
Pega de cabeza.
หายเลยลูกนี้ ก็คิดว่าผมจะโยนไป
Un gol más, Iván. Otro gol,
ซ้ายมือนะเมื่อกี้นี้แต่
otro show para el recuerdo de los hinchas.
ว่าผมเหลือบเห็นแรดฟอร์ดด้วยนะผมก็เลยยกมาให้แรดฟอร์ดเอาค้าง น่าจะออก
Tres goles de diferencia y esto casi, casi está definido.
เรียบร้อย ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะออกแน่นอนนะทุกคนนะดูอ่ะเห็นไหม หมุนแล้วก็ แฟนเชลซีก็น่าจะไม่ชอบใจนะถ้า ออกเกมแบบนี้นะ ฟูเชลซีด้วยนะทีมเขานะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า เขาฟูเชลซีจริงหรือเปล่านะก็มาดูกัน นี่นะผมก็ชนะแล้ว ขึ้น rank 1,800ไม่ใช่ rank 1,800แต้ม1,800ด้วยนะ ก็กดเข้าไปที่ทีมของเขาดูนะ แฟนเชลซีนี้ไม่น่ารักเลยนะทุกคนนะบางคนเท่านั้นนะ ดู คลิกเข้าไป เห็นไหม กูเชลซีด้วยแต่ว่ามาออกทีมแบบนี้โอ้โหไม่หล่อเท่เลยนะทุกคนนะไม่แนะนำนะให้กดยอมแพ้ดีกว่านะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ